นี่ครับผม เซียนเตยหาหนูครับ หัวปะ อู้ กูละกัดกินปูน่ะ อีเหลียวแล้ว
โอ้ มันออกหูเลย นี่หูมัน
อยู่ไกลหูบ่ได้ พี่หูหนึ่งอยู่ไป หูนี่บ่เปลี่ยน เจ้าดักมาได้เหรอ ทางหูเห็นอยู่ เจ้าดักนั่นเลย ไปเบิ่งวิธีการเซียนเตยดักหนูครับผม นี่ดี ฮอยตีนมันไหม อู้ ฮอยตีนใหญ่อยู่ ฮอยตีนใหญ่อยู่ นี่ครับ เป็นฮอยตีนครับเนี่ย นี่ครับ เป็นเล็บสามเล็บ นี่ นี่ แม่นอีหลี หนูนี่ หนูนี่ หนูนี่
สลับที่บ่ต้องปากหูเลย
เห็นปะ
โอ้ แรงมาก
เอาฉีดน้ำหอม เดี๋ยวนี้
ฉีดหนักๆ เลย
ฉีดก่อน หอมปากหอมคอฮะ จำไม่ได้นะ เข้ามองเลย เดี๋ยวค่อยมายามเอง จะใส่ไปเลย นี่ครับ วิธีการใส่หนูของเซียนเตย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง นี่ออกนี่ นี่เอานี่
นี่ เอา
เอา เอา
เอา เห็นมั้ย
ถือไว้
เกาะยังกันน่ะเนาะ
มันเกาะ เอาตัวนี้ออก
โอ้ นี่ เกาะนี่
เออ เอา ฉีดน้ำหอม เอา โอ้ สิมี โอ้ มันบ่อยู่แล้ว น้ำท่วมทันเทียเบิด อยู่จั่งซี้ล่ะ
มันก็หนีมาอยู่คลองอยู่
ฉีดน้ำหอมครับ
เจ้าเฝ้าขี่ใจเย็นโอ้ย เฝ้าไปยังไงเลย เบ็ดใส่ง่ายนึงเนาะ
อ้าว แดดฮ้อน
ฮ้อนต่างหาก
พูดน่ะ นกเจ้า
สักหนักไปเลย พอ
โอ้ย ไม่
กูสิไปล้ม
หอมกรุบเลย นี่ครับผม ใส่หนูอยู่ข้างโรงงานครับ โรงงานเนี่ย โรงงานหมู ข้างโรงงานหมูครับ นี่วิธีการเซียนเตย เซียนเตยใส่หนูให้เบิ่งครับ เอามันมินวะ มันมินนะ
เดี๋ยว
เด้
วางก่อนค่อยไปต่อมัน
เห็นเหรอ
เออ มาต่อตอนนี้เลย
ตาบ
มือตาบเลยเนาะ
โอ้ย เอางามไว้ดีๆ นะ เวลาจังหวะมันฟง เอาครับผม วิธีการใส่หนูของเซียนเตยครับผม แล่นมาตับไปเลยนะ เอาต่อมันจะไหน <laughs> ใส่เหล็กต่อวะ
เหล็กต่อ
เดี๋ยวมันหนีมืดเลย
เว้ย นิ้วแตกเลยเหรอ
มันในนั้นได้หรอ มันในยาวเขียวนะ มัดเสียก
เสียกมันก็สั่นสั่น ไม่ได้ว่าบอกสองคนมันเฮ็ดอีหยังวะที่ว่านี่เนาะ
เสียกยาวบ่ดี
แสดงว่าหนักหน่วงขนาดแล้วที่ว่าตัว
เสียกยาวบ่มักเลย คันน้ำหา
เสียกสั่นเวลามันดีดอ่ะ มันโป่งมันอ่ะ
ต่อเลยนะ คุณเดียครับผม วิธีการเซียนเตยต่อครับ แม่นบ่เนาะ บ่ได้ย้านเด้อ มีหลายก็บ่ดีเด้ มันทันได้กัดเลยหนีบมันล่ะ โอเค เดี๋ยวผม
บ่มีเนาะ
เดี๋ยวรวมกันไปใส่นำกัน เรียกหลังหนึ่งครับ เอามาสี่อันนะครับ อีจับมัน บ่ได้ตั้งใจมาใส่หนูหรอก มาใส่เบ็ดครับ เขาตายเบิดครับหม่องนี้ ตับซะละ